นี่คืออะไร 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 นี่คืออะไรน่ากลัวจัง Oh my god นี่ก็คือ โอ้ น่ากลัวที่สุด โอ้ ขอดูหน่อย โอ้ นั่นไง ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ขอดูหน่อย
กูจะแต่งศพ
คือตอน
ถอยไปกลางห่าง
นี้คือ ตอนนี้คือคือ ตอนนี้คือคางเหลืองอ่ะ ขอดูหน่อย
แต่งศพ
ตอนนี้คือแบบมันน่ากลัวมาก คือถ้าเกิดเห็นภาพจริงคือน่ากลัวสุดๆ <laughs> หมายถึงว่า สิ่งมีชีวิตตรงนี้คือมัน <laughs> คือมันเกร็งทุกคน
มันไม่มีชีวิต
ไม่ใช่ มันมีชีวิตแต่คือมันเกร็งอ่ะทุกคน คือมันเกร็งอ่ะ คือมันเกร็งมาก คือมันกลัว
มันรู้ได้ไงมันเป็น
ใช่ มันกลัวคุณ
มันกรนอยู่
มันกลัว
มันนอนกรนไม่รู้
คือตอนนี้ขอดูหน้ามันหน่อย อืม อันนี้ก็คือ
น้ำลายย้อยแล้วครับ
เลือหน้ามันนะ มันยังมีชีวิตอยู่
น้ำลายย้อยแล้วครับ
<laughs> ขอให้เพื่อนๆทายมานะคะว่านี่คือตัวอะไร นี่คือตัวอะไร ใครทายถูกนะคะก็จะมีของรางวัลให้นะคะ มูลค่าหนึ่งร้อยเก้ายูโร อ่า